สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียน การอ่านการเขียนกับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่ม การอ่านคำที่หนึ่งก่อนนะคะ อ่าคำนี้อ่านว่ายังไงคะ อ่านว่า เก้า นะคะ แล้วสะกดคำค่ะ แจกลูกสะกดคำนะคะ ก อาวกาว ไม้โทเก้านะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกับเราก้าวขาเดิน จะใช้คำนี้นะคะ ต่อไปคำที่สอง กำเนิด สะกดคำ กอำกำ นอเออดอเนิด สองคำมารวมกันเป็นกำเนิด อย่างเช่น แหล่งกำเนิดไฟฟ้า นะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ คำที่สาม อ่า นักเรียนลองอ่านพร้อมกันนะคะ กำลัง นะคะ เรามาแจกลูกสะกดคำกันนะคะ กอำกำ ลออะงอลัง นำสองคำนี้มารวมกันเป็นกำลังนะคะ เช่น เด็กกำลังหาของเล่น เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สี่ คำว่าอะไรคะ กิน นะคะ อ่า เรามาอ่านสะกดคำกันค่ะ กออินอกิน เช่น เด็กกำลังกินอาหารเช้าเป็นต้นนะคะ ค่ะเรามาเรียนคำต่อไปนะคะคำที่ห้าคำว่ากี่ เรามาสะกดคำกันเลยนะคะ กออีกี ไม้เอกกี่ เช่น มีกระต่ายกี่ตัว เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปคำว่ากุ้ง กออุงอกุงไม้โทกุ้ง นะคะ ค่ะเรามาดูคำต่อไปนะคะคำที่เจ็ดคำว่ากู กออูกู คำนี้จะใช้แทนตัวผู้พูด ปัจจุบันถือว่าไม่สุภาพนะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะคำว่าเก๊ เก๊ก็คือ เช่น ของปลอม หรือทำให้ดูเหมือนของจริง เช่น นาฬิกา เป็นต้นนะคะ อ่าเรามาเริ่มเรียนต่อไปนะคะคำต่อไปอ่านว่ายังไงคะ นักเรียนลองอ่านออกเสียงดูนะคะ อ่านว่า เก่ง ค่ะ เรามาสะกดคำกันค่ะ กอเองอ เก่งไม้เอกเก่งนะคะ อย่างเช่น นักเรียนเรียนหนังสือเก่ง เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าเก็บนะคะ ค่ะ เรามาแจกลูกสะกดคำนะคะ กอเอะบอเก็บ อย่างเช่น เก็บของใส่กระเป๋า เป็นต้นนะคะ ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวน คำที่อ่านในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนออกจากบ้าน นักเรียนอย่าลืม สวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ